กลายร่างเลยเฮ้ยระวังระวัง golem ระวัง เฮ้ยเพื่อนกูเฮ้ย เฮ้ย มันมีน้ำเอาแล้วเพื่อนกูไปไหนวะ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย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 ช่วยด้วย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  เอา villager ขวางมาเลยไงมึงทำลาย villager ไม่ได้อะดิ เยี่ยมไปเลย villager คนละตัว เฮ้ยขอบคุณมากเฮ้ยชุดกัน golem เหรอใส่ villager เลยนะ ตามมันเลยพาไปอ้า อ้า ไม่กล้าทำอะไรดิกูมี villager น้อง อ้าวแล้วอเล็กไปไหนอยู่นี่ค่ะ เฮ้ยอเล็กเดิน นี่นี่ตรงนี้นี่อะไรเฮ้ย skeleton ข้างหลังเฮ้ยอ่ะ ไปข้างหลัง ข้างหลังอ้า อ้าวอเล็กกูไปละ เอาไงดีเพื่อน นั่นดิ หมุนเลยหมุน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 ขึ้นไปเลยข้างบนเลย